ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอน เฟมิลี่นะคะ มาถึงแล้วนะคะ ตอนนี้มาถึงวัดชัยมงคล อุ้ยบินน้อยมาถึงเปิดขนมให้กินเลยเห็นไหมเนี่ย เออ คนก็มีน้ำใจนะเนี่ย เอาขนมไปฝากใครคะเอาขนมไปฝากใครลูก ปุ๊ ปุ๊ ปุ๊เชื่อไหม
โอ้ขนาดทรงผมใหม่
ปุ๊เชื่อไหม ปุ๊
เชื่อ
ตั้งแต่ขึ้นรถมาเขาไม่ติดแอนไม่ติดเสือเลย ให้ทายว่าติดใคร
เอาก็ติดแม่แล้วเนาะ
เสียใจ
ติดใคร
นี่ไงติดนี่ไง
อ่ะให้เดาอีกรอบหนึ่ง ติดใคร
ติดนี่ไง
ป้า
พวกเราสบาย
ไม่พวกเราสบาย
ไหนมาประปูกินหน่อย
สบายสบาย
ป้าปูเดินมา
อืม
ต้องแอดมินไม่เรียกป้าปูขึ้นรถ
ขึ้นรถเลยอ่ะ
ป้าปูก็ร้องไห้มาตลอดทางเลย
อืมตอนนี้มาถึงแล้วนะคะ
แอดมินน้อยแอดมินน้อยก็ไม่เรียกป้าปูขึ้นรถเลย สงสาร
โอ้นี่ไง นี่ไง ตอนที่มา ตอนที่มาเนี่ยตรงนี้แหละที่จะสร้างจุดที่ จะสร้างโบสถ์ไงนี่ เออ
น่าจะเป็น
ป้าแอนแกะ เอ้าป้าแอนแกะโอ้ย
มองนี่ทิวเขาหมดเลย
อืม
สวยครับสวยสวยเพราะว่าอากาศเนี่ยตอนเนี้ยถ้าไม่ถ้าไม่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 มีน้ำอุ่นนี่แย่แล้วครับ
ทำไมน่ารักจุงอะไร
เพราะว่าอากาศเปลี่ยนแล้ว
ไม่แน่นแต่ ประตูรถก็
ได้ถือไว้ก่อนลูกป้าปูยังไม่มีมือ
ประจวบเหมาะเหลือเกิน เพราะเสียเวลานี้ ประตูไม่ดู
เอาไฟฟ้าเหรอ
ครับ
โอ้ยฝาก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 พี่อนุวัฒน์ด้วย
คนตั้งเยอะตั้งแยะ
เออ
ลุงอนุ
อ่ะพี่อนุวัฒน์ชิมชิมของหลานสักชิ้นหนึ่งดิ
โอ้มีนาฬิกา
เออ
สวยเปล่า
อืม
มีไฟไหมมีไฟไหม มีไฟไหม
ใครซื้อให้
เพราะว่ากับข้าว
นี่
ของใครใครใครทำมา
อืม
อ๋อยังไม่มา เดินเล่นก่อนนะ
ครับขึ้นไปกราบพระกราบอะไรก่อน
หกโมงละ
พระกราบที่วัด
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ยถูกใจป้าเลย
เดินค่ะ เดินค่ะ
อืม
เดินแล้วเดินมาโท
เอาแล้ว พอแล้วมั้งเนี่ยต้องมานะ เออแปลกมารอบนี้ไม่ติดเลยสวัสดีค่ะ <laughs> เราจะขึ้นไปด้านบนนะคะ สาธุสาธุนะคะ ก็เป็นครั้งที่สองที่เราได้มาเยือนเนาะ
นู่นเราจะขึ้นไปชั้นสาม
นู่น สถานที่จัดกฐินนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ
เอาไปไหนครับ
เพิ่นก็เตรียมอาหารไว้รอเนาะเตรียมอาหารไว้
น้ำน่ารักดี
เอา อะไรอ่ะ อะไรลุงค้างคาวบ่ อุ้ยค้างคาวค้างคาว โอ้
คนไปทอง
ป้ายัง เอ๊ะตอนนั้นป้าก็มาเนาะโอ้ เออมาป้ามามามาเดี๋ยวไม่ขึ้น อ่ะตอนนี้ป้าจะไปขึ้นแล้ว เรามาถึงที่นี่นะสิบแปดนาฬิกาเนาะ เราจะไปดูวิวด้านบนนะสวยงามมากโอ้โหวิวสวยมาก
สวยงามมาก โอ้หนาว
หนาวแล้วเหรอ
ขึ้นมาปุ๊บหนาวเลย
กับดักเยอะอยู่นะ
เยอะเยอะ โอ้
หน่อยเดียวเอาเนาะ
เฮ้ยเดี๋ยวเหยียบแล้วก็ได้ มิน มานี่มา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรดูอยู่ดู
ไปไปไปเลย เดินวิ่ง
ดูอยู่ดูอยู่
เป็นระเบียงชมดาว
อืมสวยงามมากดู พาด จันทร์ขึ้นแล้ว
นี่เขาจะขึ้นมาปฏิบัติธรรม กุฏิที่คุณสร้างห้องปฏิบัติธรรม มันเป็นกุฏิสองสองชั้นครับ
เย็น พาด อืมมินมาแล้วเนี่ย เนี่ย มาแล้ว น้องหมาน่ารัก
เอาเปล่า เอาเปล่า นี่ก็อยู่นี่อยู่กับท่านเจ้าคุณนี่ เห็นไหม อยู่ท่านเจ้าคุณเปล่า เราจะอยู่ไหมอยู่ท่านเจ้าคุณเปล่า ลุงเสือ ป้าในบ้านยายดูเลยเด้อ นี่ของ
อันนี้ก็จะเป็นห้องปฏิบัติธรรมนะคะ เอฟ ซี นะท้องฟ้าสวยมากยามเย็นนะคะใกล้รับขอบฟ้าแล้วนะคะ ค่ะก็เดินทางมาถึงที่วัดชัยมงคลอย่างปลอดภัย นะคะก็ นะลุงป้านะทีมงานเราก็ เอ่อมาทานข้าวที่นี่นะคะเป็นข้าวมื้อเที่ยงเนาะ นะคะเพราะว่า ลุงบอกว่าเรามาทานที่วัดนะคะจ้ะ โอ้โหไม่ยอมปล่อยอีกแล้วไม่ยอมปล่อย
ไม่ขึ้นมาเลยเหรอ โอ้ยชวนเขาบัดเขาวาเนี่ยนะเอาเนาะนี่นะ
อืมโอ้ยพระจันทร์สวยมากมีน้อย มีน้อยพระจันทร์สวยจัง
ระวังระวังระวัง
อืม
ช่องมันใหญ่อยู่
นี่นะ
ล้มหัวกับมันโอลุยเหรอเด้
สวยงามมากเลยนะ เอฟ ซี บรรยากาศเย็น
ลุง
เริ่มเย็นแล้ว
อิสระ
ห้ามไปเกาะในที่ที่มัน
มามา อิสระมานี่ด้วยบ่
ฮะ
อิสระมานี่ด้วยบ่
ที่อิสระไม่น่าจะมานะน่าจะไปรออยู่นู่น
เราที่นั่น เราที่นั่น
เหรอ ไม่แน่ใจว่า
อากาศเย็นแล้วนะตอนนี้
หมายถึงว่าเราเราออก
กระหม่อม เขาเรียกว่าน้ำค้างเริ่มลงกระหม่อมแล้วนะ นี่
มันหล่น
เมนเมน
กลัว
ช่องมันเล็กไง
อืม ช่องมันเละช่องมัน เงียบสงบเย็นสบาย นะคะเงียบสงบเย็นสบาย นี่นะ เอฟ ซี นะนี่นะ นี่นะ โอ้สีสวยมากเลยท้องฟ้าใกล้ตะวันรับขอบฟ้าสวยมากอุ้ยสวยมากเลยเจ้ยตรงนี้นี่ เจ้ยดูดูดูท้องฟ้าสวยมากเลย โอ้โหดู เอฟ ซี นี่นะคะพา เอฟ ซี ดูภาพบรรยากาศบนข้างบนนะคะวัดชัยมงคลนะคะนี่นะคะ โอ้โหสวยงามสวยงามมากๆเลยนะคะ นะอันนี้ก็เป็นครั้งที่สองแล้วนะเจ้ยเพิ่งมาเนาะ
เจ้ยเพิ่งมาเพราะว่ายังไม่ได้มา
เจ้ยเพิ่งมาครั้งแรกเลย จ้ะเออเป็นเป็นบุญเนาะ
วันนั้นที่เขามาก็ไม่ได้มา เป็นบุญว่าจะไม่ได้มาก็ได้มาโอ้
เป็นบุญตา จ้ะ <laughs> ดีแล้วค่ะ
ดีใจที่ได้มาทำบุญ
ดีเนาะนะเออค่ะ เอออันนี้ตอนมาก็มาครั้งแรก ก็แวะมาเนาะเป็นเขาเรียกว่า เป็น เอฟ ซี ด้วยนะคะจ้ะเป็น เอฟ ซี เนาะที่อยู่ นะที่แนะนำให้มาตรงนี้เนาะ
ว่าจะว่าหนาวหนาวแต่ไม่หนาวเนาะ
เออไม่หนาวไม่หนาวโอเคสำหรับคลิปนี้ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านมากค่ะสวัสดีจ้า